ไปแรกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกันบ้างมอบใบอนุญาตทำงานให้แก่แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมานะครับ ผ่านกระบวนการการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนี่ก็เป็นเรื่องของจากการไปลงพื้นที่เหมือนกันกับน้องยิงออม
ค่ะ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามขั้นตอนการนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศไทยตาม MOU นะครับรวมทั้งดำเนินงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกนะครับเรือประมงจังหวัดระนองพร้อมกับตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับที่รุ่นแรกรับเข้าทำงานสิ้นสุดการจ้างของจังหวัดระนอง
ค่ะ
โดยสถานการณ์ ด้านแรงงานของจังหวัดระนองนะครับมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่340 บาทมีแรงงานต่างด้าวได้รับอนุญาตทำงานแล้วกว่า 32,000 คนมีทั้งเมียนมาลาวกัมพูชาเวียดนามนะครับและก็อื่นๆด้วย
อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานเมียนมาและมากถึง 31,254 คนนะครับในประเภทนำเข้า MOU แล้วก็ตามมติครม.สำหรับขั้นตอนการเข้ามาของแรงงานต่างด้าวนะครับจะต้องผ่านการตรวจยืนยันอัตลักษณ์บุคคลลงกล่าววีซ่าอนุญาตอายุในอาราชอาณาจักรตรวจโรคต้องห้ามเข้าอบรมเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการทำงานใช้รูปทำบัตรนะครับนะ Work
Work Permit
Permit นะครับแล้วก็นายจ้างเนี่ยสามารถรับกระจายไปทำงานตามสถานที่ต่างๆได้ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงครับ
เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ จากนั้นค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ เสร็จแล้วก็ได้มีการพบปะพูดคุยให้กำลังใจกับแรงงานต่างด้าว ก่อนที่จะมีการมอบบัตรอนุญาตการทำงานหรือว่า Work Permit นี่แหละให้กับแรงงานต่างด้าวทั้งแมท19 รายค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ตัวแทนแรงงานกันเลยค่ะ
คุณเดินทางจากประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมา เข้ามาสู่ประเทศไทยคุณต้องมาณที่ตรงนี้ณศูนย์แห่งนี้เนี่ยทำเอกสารนะครับแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการ แจ้งว่าคุณเป็นคนเมียนมามีสัญชาติเมียนมามีเอกสารเข้ามาถูกต้อง มีบริษัทมาทำเรื่องของ MOU ถูกต้องซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับ ตัวผู้มาทำงานเองนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับส่วนราชการโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานของเรา ซึ่งเราจะได้สามารถรู้ว่าพวกท่านที่เข้ามาทำงานเนี่ยท่านไปทำงานอยู่ที่ตรงไหน จังหวัดอะไรบริษัทอะไร แล้วถ้าหากว่าพวกท่านถูกกดขี่ข่มเหงทางแรงงานเนี่ย เราสามารถเข้าไปช่วยพวกท่านได้นี่ก็คือส่วนที่เราอยากจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เรามาอยู่แบบมาทำงาน ถูกกฎหมายก็คือทำงานแบบปกติ ถ้าเขามาตรวจเราก็ให้ เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดดีใจมากเลยค่ะที่ทำให้พวกเราแบบ มีงานมีรายได้ แล้วก็มีทำให้พวกเราจุบเจือครอบครัว แล้วก็มีแบบทำให้พวกเราแบบ ก็คือดีเลยค่ะทำให้พวกเราแบบมีความสุขมาก แล้วก็คือทำให้ ได้ให้แบบสิทธิประกันสังคมเท่าเทียมกับคนไทยก็คือ ดีมากเลยค่ะ
ดีใจครับเพราะว่ามาเข้ามาทำงานประเทศไทยครับ
อันนี้เราก็คือเดินทางเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกสบายใจไหม
รู้สึกสบายใจครับ
ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะก็ลงพื้นที่ไปที่แพแซนซดไส้ค่ะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองเพื่อที่ว่าจะไปตรวจสอบใบอนุญาตทำงานนะคะไปแลกเอกสารทะเบียนเรือและก็เอกสารอื่นๆซึ่งผลจากการดำเนินการก็ไม่พบการใช้แรงงานบังคับการค้ามนุษย์นะคะและก็มีการจดทะเบียนลูกเรือสัญญาจ้างแรงงานถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ
อืม
ในการลงพื้นที่ไปข้องทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
จริงๆก็ลงกันเกือบทุกกระทรวงอะนะ
แลกนะ นะคะและพม่าบางคนนี่แรกชัดได้ไปบอกเรียงแล้ว <laughs>
ครับ